อั้มพัชราภาโชว์ความแซ่บเล่นสไลเดอร์กลางทะเลแต่จู่ๆกลายเป็นผู้ประสบภัย ทำเอาคนกลับมาแชร์ความน่ารักของอั้มพัชราภาหลังเคยจัดทริปไปเที่ยวกับเพื่อนๆไกลถึงเกาะมาลดีฟในช่วงปี 2566 ออร่าจัดเต็มด้วยชุดวันพีซสีดำสวยเซ็กซี่เบาๆทรงยิ้มหวานๆในวันพักผ่อนชิลๆลงเล่นสไลเดอร์กลางทะเลกะจะให้ได้ภาพสวยๆแต่ตอนจบดันประสบภัยซะอย่างนั้น อั้มพัชราภาเป็นนางเอกที่ประสบภัยทางน้ำบ่อยที่สุดแล้วล่ะจ้า เพราะอย่างช่วงที่ได้รับบทเป็นแม่นาคในภาพยนตร์ชื่อดังเรื่องทิดน้อย เจ้าตัวก็ต้องเข้าซีนลงน้ำด้วยตัวเอง แม้น้ำคลองจะลึกจะสกปรกแค่ไหนบอกเลยว่าไม่กลัว แต่สิ่งที่อั้มพัชราภากลัวมีแค่อย่างเดียวเท่านั้น
หัวเถิกใช่ไหมหัวเถิกใช่ไหม
ให้ลงน้ำบอกเลยอั้มพัชราภาสบายๆ ถ้าต้องแลกกับเงินครึ่งล้านให้เป็นสาวน้อยตกน้ำก็ยังได้
พี่อ้ำค่ะ500,000ค่ะพี่อ้ำเพื่อ500,000นะคะ ที่มีเวลาปา
เรียกได้ว่าพี่เอเกือบหมดตัว แต่ถึงจะตกน้ำแบบทุรักทุเลแค่ไหน ก็ไม่ทำให้ความสวยความออร่าของสาวอ้ำหายไปอย่างแน่นอนค่ะ แถมยังสร้างรอยยิ้มให้กับแฟนๆได้ตลอดอีกด้วย เป็นคนสวยที่ตลกตกแฟนๆได้อย่างล้นหลาม ยิ่งถ้ามาแพ็คคู่กับผู้จัดการคนสนิทอย่างพี่เอสุภชัย ก็ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ เพราะพี่เอนั้นคือตัวโดนของสาวอ้ำโดนแกล้งไม่เว้นแต่ละวันเลยทีเดียว
เดินดีๆ บอกให้เดินดีๆเอาใหม่เดิน
เห็นแกล้งกันบ่อยแบบนี้ก็เพราะสนิทกันมากๆ หลายคนอาจจะคิดว่าสาวอ้ำเป็นนางเอกเบอร์ใหญ่ซุปตาของเมืองไทยแล้วจะเข้าถึงยาก แต่จริงๆแล้วเธอเป็นมิตรกับทุกๆคน โดยเฉพาะพี่เอ แต่ว่าเป็นมิตรแบบไหนมาดู
จริงๆน้องอ้ำ
เธอมีเงินที่ตัวเท่าไหร่
หมดแล้วน้องอ้ำนี่ไม่มีเลยไอ้นี่ไม่มีสักบาทเดียวเธอน้องอ้ำเนี่ยหมดแล้วเหลือแค่นี้น้องอ้ำอย่าเอา
ต่อข้างหลังได้ไหมเอามา ไหนนับก่อน
น้องอ้ำอย่า
อ้ำนับไม่เก่ง1 2
หยอกกันเล่นขำๆ แต่ถามว่าเงินที่ได้มาจากพี่เอคืนพี่เอไหม สาวอ้ำตอบเสียงดังฟังชัดเลยว่าไม่
คนเขาชอบถามว่าเวลาพี่อ้ำต้นเงินพี่เอแล้วพี่อ้ำคืนไหม
ไม่คืน คืนทำไมอะเนาะ
เป็นสาวสวยอารมณ์ดีที่ใครอยู่ใกล้ก็มีแต่รอยยิ้มจริงๆ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมอั้มพัชราภาถึงได้มีแฟนๆติดตามอย่างมากมายขนาดนี้ แถมยังเหนียวแน่น แม้ว่าเวลาในวงการของเธอจะผ่านมาอย่างยาวนานแล้วก็ตาม เข้าสู่วัย 46 ปี แต่ความสวยไม่เคยสาง ขยับตัวทำอะไรก็ดูมีเสน่ห์ไปหมด ไม่เว้นแม้กระทั่งตอนที่กิน บอกได้เลยว่ากินแซ่บสุดๆ กินถึงขนาดที่น้ำหนักขึ้นมา 3 โล จนโดนแซวว่ามีพุง งานนี้เลยมีงอแงซะเลย
นี่ไม่ใช่พุงนะ
อันนี้เสื้อค่ะรอยเสื้อนะอันนี้เสื้อ
แต่จะบอกว่าพี่อ้ำอ้วนขึ้น3 โลแล้วไงอะ
เอาอะไรนะคะ
ก็น่ารักแบบนี้ใครจะไม่อยากแกล้ง สมก็เป็นนางเอกขวัญใจคนไทยทั้งประเทศจริงๆค่ะ